Hello, my lovely students. Welcome to my English class with Teacher Jidapa. How are you today? I hope you guys stay safe, stay healthy, and stay happy. สวัสดีค่ะ นักเรียนที่น่ารักทุกๆ คน ยินดีต้อนรับนะคะ เข้าสู่วิชาภาษาอังกฤษออนไลน์กับ Teacher จิดาภา หรือคุณครูแป้งนะคะอ่าในครั้งนี้นะคะ เรามาเรียนวิชาภาษาอังกฤษออนไลน์กันนะคะสำหรับ อี พี นี้จะเรียนเรื่องอะไร เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ เราจะมาเรียนกันนะคะในเรื่อง counting numbers eleven to twenty ค่ะ ก็คือการนับเลขตั้งแต่ สิบเอ็ด ถึง ยี่สิบ นะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าหมายเลข สิบเอ็ด ถึง ยี่สิบ เนี่ยเป็นภาษาอังกฤษเราอ่านว่ายังไงพูดว่ายังไงบ้างนะคะ มาเริ่มกันเลยค่ะ eleven E L E V E N eleven แปลว่า สิบเอ็ด นะคะ ต่อมาค่ะ twelve T W E L V E twelve สิบสอง thirteen T H I R T E E N thirteen สิบสาม F O U R T E E N fourteen สิบสี่ fifteen F I F T E E N fifteen สิบห้า sixteen S I X T E E N sixteen สิบหก seventeen S E V E N T E E N seventeen สิบเจ็ด eighteen E I G H T E E N eighteen สิบแปด nineteen N I N E T E E N nineteen สิบเก้า twenty T W E N T Y twenty ยี่สิบอ่า ครบแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาอ่านทบทวนพร้อมๆกันอีกหนึ่งรอบนะคะ เอาตั้งแต่หมายเลข สิบเอ็ด มาเลยนะคะ เริ่มค่ะ eleven twelve thirteen fourteen fifteen sixteen seventeen eighteen nineteen twenty อ่า ต่อมานะคะ เรามาอ่านย้อนจาก ยี่สิบ กลับไปที่หมายเลข สิบเอ็ด กันนะคะ twenty nineteen eighteen seventeen sixteen fifteen fourteen thirteen twelve eleven อ่าต่อมานะคะ เรามาลองนับจำนวนจำนวนดูนะคะว่าแต่ละรูปเนี่ย เราลองนับดูว่าได้เท่าไหร่นะคะ เป็นภาษาอังกฤษนะคะ เริ่มเลยค่ะ one two three four five six seven eight nine ten eleven อ่า มีรูปสุนัขทั้งหมดกี่ตัวคะ eleven ก็คือ สิบเอ็ด นะคะ อ่า the dog is eleven นะคะ ต่อมาค่ะ เรามาลองนับจำนวนปลาดูนะคะ one two three four five six seven eight nine ten eleven twelve อ่า ได้เท่าไหร่คะ twelve นะคะ อ่า ก็คือ สิบสอง นั่นเอง ต่อมาค่ะ มาดูนกกันนะคะว่านกมีกี่ตัว one two three four five six seven eight nine ten eleven twelve thirteen fourteen อ่า ได้เท่าไหร่คะ fourteen นะคะ อ่า fourteen ต่อมาค่ะ อ่า เรามานับหมวกกันนะคะ เรามาดูว่า hats นะคะ เนี่ย มีทั้งหมดเท่าไหร่ อ่า เริ่มเลย one two three four five six seven eight nine ten eleven twelve thirteen fourteen fifteen sixteen seventeen อ่า เราได้ seventeen นั่นก็คือ สิบเจ็ด นะคะ อ่า นี่ก็คือการนับตัวเลขเป็นภาษาอังกฤษนะคะ ตั้งแต่จำนวน สิบเอ็ด ถึง ยี่สิบ นะคะ หวังว่านักเรียนจะจำได้นะคะ อ่ะ อีกหนึ่งรอบนะ eleven twelve thirteen fourteen fifteen sixteen seventeen eighteen nineteen twenty อ่า นี่ก็คือหมายเลขหนึ่งถึงยี่สิบนะคะ ทีนี้นะคะ นักเรียนมาดูนะคะ ว่าถ้าเราจะถามว่าอะไรสักอย่างมีจำนวนเท่าไหร่ ตอบยังไง ถามยังไงนะคะ มาดูกันค่ะ อ่ะ นักเรียนจำประโยคนี้ได้ไหม How many are they? How many are they? แปลว่า อ่า แปลว่ามีสิ่งของเนี่ย บางอย่างที่เราต้องการที่จะรู้เนี่ย มีเท่าไหร่นะคะ อ่ะ แล้ววิธีการตอบล่ะ อ่ะ ถ้ามีของเพียงหนึ่งอย่างนะคะ มีสิ่งเดียวอย่างเดียวอันเดียวเลย ตอบว่า there is ตามด้วยจำนวนและของสิ่งนั้นนะคะ ต่อมาค่ะ ถ้าสิ่งของมีมากกว่าหนึ่งอ่า มีตั้งแต่จำนวน สอง สาม สี่ ขึ้นไปนะคะ มีมากกว่าหนึ่งอย่าง เราตอบว่า there are there are และตามด้วยจำนวนของสิ่งของและชื่อสิ่งของนั้นๆนะคะ อ่ะ เรามาดูตัวอย่างกันนะคะ อย่างเช่นสิ่งของภายในห้องเรียนนะคะ อ่ะ ในรูปภาพนี้คืออะไรคะ คือเก้าอี้นะคะ คือเก้าอี้ แล้วเก้าอี้ภาษาอังกฤษเราเรียกว่า chair นะคะ chair เรามาถามกันค่ะว่าเก้าอี้เนี่ยมีทั้งหมดกี่ตัวในรูปภาพเราจะถามได้ว่า how many chairs are there? How many chairs are there? แปลว่า มีเก้าอี้อยู่กี่ตัว อ่า นักเรียนเห็นไหมคะ ประโยคคำถามที่เราจะถามเกี่ยวกับจำนวนคือ how many are there ใช่ไหมคะ ถ้าเราถามถึงเก้าอี้ เราก็เติมคำว่า chairs ลงไปหลังคำว่า how many ก็จะเป็น how many chairs are there อ่ะ ทีนี้เรามาตอบกันค่ะ ก่อนอื่นก่อนที่เราจะตอบได้ว่ามันจำนวนเท่าไหร่ ให้เรานับก่อน มานับเก้าอี้พร้อมกันนะคะ one two three four five six seven eight nine ten eleven twelve thirteen fourteen fifteen sixteen seventeen eighteen nineteen and twenty อ่า เรานับเก้าอี้ได้ทั้งหมด twenty อ่า twenty ก็คือ ยี่สิบ นั่นเองนะคะ เราจะตอบว่าเราอ่าที่เนี่ยค่ะ มีเก้าอี้ทั้งหมด ยี่สิบ ตัว เราจะตอบว่าอะไรคะ ใช้ there is หรือ there are there are นะคะ เราก็ตอบเลยค่ะ There are twenty chairs. There are twenty chairs นั่นก็คือ มีเก้าอี้อยู่ทั้งหมด ยี่สิบ ตัว นักเรียนเห็นไหมคะว่า เราพูดว่า there are เพราะมันมีมากกว่าหนึ่งแล้วและตามด้วยจำนวนเก้าอี้ที่เรานับได้ และตามด้วยคำว่า chairs ที่แปลว่าเก้าอี้นั่นเองนะคะ และนักเรียนสังเกตเห็นไหมคะว่าคำว่า chair เติม s ลงไปด้วย เพราะว่า chair หรือเก้าอี้มันมีมากกว่าหนึ่งต้องเติม s ลงไปให้มันด้วยนะคะอ่ะต่อมาค่ะ ดูที่รูปภาพนี้นะคะอ่ะคุณครูถามว่า how many blackboards are there? How many blackboards are there? แปลว่า Blackboard แปลว่าอะไรคะ blackboard จำได้ไหมอ่า คือกระดานดำนะคะ ดังนั้น how many blackboards are there แปลว่า มีกระดานดำอยู่เท่าไหร่ อ่า มีอยู่เท่าไหร่คะ ดูที่รูปภาพสิ มีอยู่แค่เพียงกระดานเดียว ดังนั้นเราต้องตอบว่า there are หรือ there is คะ มีของเพียงอย่างเดียวตอบ there is นะคะ เราตอบค่ะ There is one blackboard นะคะอ่าตอบว่า there is one blackboard one ก็คือหนึ่ง blackboard ก็คือกระดานดำ เห็นไหมว่าเราไม่เติม s ให้ blackboard เพราะว่ามันมีเพียงหนึ่งกระดานก็ไม่ต้องเติม s นะคะ ดังนั้นประโยคนี้ there is one blackboard แปลว่า มีกระดานดำเพียงหนึ่งกระดานนะคะ ต่อมาค่ะ นักเรียนดูที่รูปภาพนี้ค่ะ อ่ะ คุณครูถามว่า how many cupboards are there? How many cupboards are there? แปลว่า cupboards แปลว่าอะไรคะ cupboard แปลว่าตู้เก็บของ ชั้นเก็บของใช่ไหมคะ อ่ะ ดังนั้นประโยคนี้คุณครูถามว่า มีตู้เก็บของอยู่เท่าไหร่ นักเรียนดูที่รูปภาพ และลองนับดูสิคะ อ้าว one two นับได้เท่าไหร่คะ two ก็คือสองใช่ไหมคะ นับ cupboard ได้แค่ two นะคะ ก็คือ สอง นั่นเอง มี cupboard สอง สอง ตัวนะคะ เราจะตอบว่าอะไรคะ There is หรือ there are? There are นะคะ เพราะว่ามีมากกว่า หนึ่ง There are ตามด้วยจำนวนก็คือ two และตามด้วย cupboard นะคะ ดังนั้นประโยคนี้เราจะตอบได้ว่า There are two cupboard แปลว่า มีตู้เก็บของอยู่สองตู้นะคะอ่าต่อมาค่ะ นักเรียนดูอีกหนึ่งรูปภาพนะคะ รูปภาพนี้คุณครูถามว่า How many books are there? How many books are there? แปลว่า books แปลว่าหนังสือใช่ไหมคะ ประโยคนี้คุณครูถามว่า มีหนังสืออยู่กี่เล่ม อ่ะ นักเรียนตอบสิคะว่ามีกี่เล่ม นับก่อนใช่ไหมคะ ลองนับดูค่ะ one two three มีทั้งหมด three นะคะ ดังนั้นจะต้องตอบว่า There are three books แปลว่า มีหนังสืออยู่สามเล่มนะคะอ่า three book ก็คือสามเล่มนั่นเอง อ่ะ ต่อมาค่ะ นักเรียนดูที่รูปภาพนี้นะคะ คุณครูขอฝากให้เป็นอาทดสอบนะคะ แบบทดสอบ คุณครูถามว่า How many pencil case are there?
How many pencil case are there? อ่านักเรียนลองแปลดูนะคะว่า คุณครูถามถึงจำนวนของอะไร ของสิ่งของอะไรในรูปภาพนี้ และลองตอบมาดูนะคะ ให้นักเรียนจดใส่กระดาษหรือสมุดก็ได้ค่ะ เขียนคำตอบลงกระดาษหรือสมุดและถ่ายส่งมาทาง ไลน์ โอ เอ ประจำชั้นของนักเรียนนะคะ ค่ะสำหรับ อี พี นี้นะคะ คุณครูก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้ เดี๋ยวเอาไว้เจอกันใหม่ครั้งหน้านะคะ Goodbye ค่ะ